คุณออสตินทำไมคุณกินเรี่ยราดอย่างนี้ล่ะ ฮะ <laughs> อะไรอร่อยกว่ากันคะเนี่ย ฮะ ออสติน ปลาหรือเนื้อไก่ เนื้อไก่อร่อยไหม อร่อยไหมคะ โอ้กินทุกอย่างเลย <laughs> กินทุกอย่าง เกลี้ยงทุกอย่างเลย กินแล้วกรุณาล้างด้วยนะคะ ได้ยินไหม ล้างด้วยนะ โอ้ตั้งหน้าตั้งตากินเลยอะ อร่อยอร่อย แซ่บบ่แซ่บบ่คะ โอ้ติดใจ ติดใจปลาใช่ไหม ปลาอร่อยกว่าใช่ไหมหึอะไรอร่อยกว่ากันหึเล่าให้ฟังหน่อยสิอันไหนอร่อยกว่ากัน ปลาหรือว่าไก่ หรือว่าอาหารเม็ด อาหารเม็ดอร่อยไหมหึ เลือกไม่ถูกเลยทีเนี้ย <laughs> เลือกไม่ถูกเลยทีเนี้ย กินอะไรก่อนดี เลือกไม่ถูกเลย แซ่บบ่แซ่บบ่คะ ตอบแน่ค่ะ <laughs> ตอบแน่ แซ่บบ่ฮะ แซ่บไหม อันไหนแซ่บกว่ากัน มาให้สัมภาษณ์ก่อน มานี่มา มานี่ก่อน มาสัมภาษณ์หน่อย มาสัมภาษณ์หน่อย ไม่มีขนมนะวันนี้ วันนี้กินเยอะมากเลย โอ้โอ้ติดใจเนื้อปลา แซ่บหลาย อันนี้คือปลาบด ปลาต้มเปื่อย ปลาต้มแล้วมาแกะ เป็นปลาสุก ปลาฝรั่งตัวใหญ่ๆลายๆนั่นแหละ เนื้อเยอะๆ นี่ แสดงว่าแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บจริงๆ แซ่บปะแซ่บปะคะ <laughs> คุณออสติน คุณก็กินหลายอย่างแต่มันนะวันนี้เป็นวันพิเศษ <laughs> เป็นวันพิเศษเทศกาลคริสต์มาส อาหารก็เลยเยอะหน่อยมีทุกอย่าง วันนี้ไม่ให้ของหวานไม่ให้ขนม ไม่ให้อาหารเม็ดที่เป็นขนม ให้กินอาหารเม็ดเลย ประมาณนี้ แต่สรุปแล้วน่าจะเป็นปลาเนาะปลาชอบปลา รู้เลยว่าชอบกินปลาแซ่บหลาย ใช่ไหมออสตินแซ่บบอแซ่บบอคะ <laughs> แซ่บบอคุณ คุณออสติน <laughs> ดูดิท้องไม่มีอะไรเนี่ยกินเยอะๆเอาไปไว้ไหนหมดเนี่ยฮะทำไมท้องแฟบๆอย่างนี้ล่ะเนี่ยอุ้ยท้องแฟบด้วยเนี่ย